สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนก่อนนี้นั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับเลขห้าตัวสอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เลขสามตัวบนศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เลขสองตัวบนหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เลขสองตัวล่างออกแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับเลขห้าตัวสอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เลขสามตัวบนศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เลขสองตัวบนหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เลขสองตัวล่างออกแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ